กลับมาสู่ข่าวติดปากครับช่วงนี้ฮะหลายพื้นที่อากาศหนาวโดยเฉพาะทางพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะฮะภาคกลางตอนบนนะครับ
อืม ใช่
แม้กระทั่งกรุงเทพก็ยังอากาศหนาวเพราะอากาศหนาวเราจะนึกถึงก๋วยเตี๋ยวไง
เย็น ๆนะ เออร้อนๆ
ก๋วยเตี๋ยวที่มันร้อนๆโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะฮะแต่ว่ามีก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะเจ้าหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าไม่รู้ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหรือเปล่าเพราะขายอยู่ในรถบัส
อา ค่ะ ยังไง? เอ๊ะ
เออ
เรียกไม่ถูกเลยทีเดียว
เรียกไม่ถูกเหมือนกันว่าจะเตี๋ยวเรือว่าเตี๋ยวรถบัสกันแน่เอาไปดูกันหน่อยฮะร้านเตี๋ยวเรือรถบัสครับอยู่ที่เลขที่หนึ่งเจ็ดเก้าหมู่สิบสี่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะเป็นร้านเตี๋ยวเรือที่แปลกแหวกแนวนำรถบัสเก่ามาทาสีเพ้นลวดลายการ์ตูนนะฮะถอดเบาะทั้งหมดออกนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ปูด้วยหญ้าเทียม
โอ๊ยสวยนะ
มีโต๊ะนี่บรรยากาศนั่งกัน
เอ อ
ชิลๆแบบนี้นะครับมีทั้งเตี๋ยวเรือหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นลูกชิ้นเครื่องแน่นจุกๆเต็มชามเนื้อนุ่มละลายในปาก
ค่ะ
แต่ไม่ละลายในมือนะฮะนี่
โอ๊ย ดูข้นคลั่กเลย
เขาบอกว่าเนี่ยโอ้โหนอกจากเตี๋ยวแล้วนะฮะก๋วยเตี๋ยวแล้วยังมีอาหารตามสั่ง
ค่ะ
กะเพราหมูตุ๋นโอ้โห แล้วก็มีข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบนะฮะเมนูส้มตำ
อืม ส้มตำก็มีเออ
ก็มีเหมือนกันนะฮะแล้วก็ราคาขายก็เริ่มต้น สามสิบถึงห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณสุพันธ์นีสร้อยวิเชียรครับบอกว่าเนี่ยจุดเริ่มต้นร้านเตี๋ยวรถบัสนะฮะว่าคุณแม่เธอเนี่ยชื่นชอบรถเก่านะฮะ
ค่ะ
บังเอิญไปเจอรถบัสคันนี้จอดขายมือสองตามสภาพไม่มีเครื่องยนต์นะฮะมีแต่ตัวโครงรถแบบนี้นะก็เลยติดต่อซื้อมาเขาขายให้
อืม ค่ะ
หกหมื่น บาทตอนแรกไม่รู้ว่าซื้อมาแล้วเนี่ยเอามาทำอะไรด้วยความชอบจอดหน้าบ้าน
อา จอดเฉยๆค่ะ
ตากแดดตากลมตากฝนนะครับประกอบกับที่บ้านก่อนหน้านี้ก็เคยขายก๋วยเตี๋ยวเรือมาแต่เจอสถานการณ์โควิดครับก็เลยหยุดขายไปจนกระทั่งฮึดขึ้นมาใหม่อ่ะเราน่าจะขายก๋วยเตี๋ยวได้แล้วก็พร้อมเอารถบัสเนี่ยเอามาเป็น signature ดึงดูดให้คนเนี่ยมาใช้บริการก็เลยแต่งรถบัสเนี่ยฮะ
ค่ะ อา
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นเองนะครับก็ใครสนใจฮะไปอุดหนุนกันได้ฮะเตี๋ยวเรือบัสนะฮะตั้งอยู่เลขที่หนึ่งเจ็ดเก้าหมู่สิบสี่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์เปิดเก้าโมงเช้าปิดบ่ายสี่โมงเย็นหยุดทุกวันอังคาร
อาไปชิมกันได้
เป็นไงฮะ
ข้างในรถบัสก็ตกแต่งสวยงามนะ
ว้าว
น่ารักเลยทีเดียว
ครับเข้าท่าด้วยฮะ
<chuckles> มา
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ